ตกมันบันเทิง
ก่อนนะช่วงนี้กับพ่อรองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีลูกสวัสดีจ้า
คิดถึงจังเลยพ่อจ๋า
โอ้เหมือนกันเลย
เป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาพ่อ
ก็ปกตินะ
อืม
ก็แรกๆก็เหงาหงอย เพราะว่าคุณโควิดเข้ามาวุ่นวายกับเรา
ค่ะ ใช่
ทำให้เราหยุดทำงานไปสามสี่เดือน ต้องอยู่บ้าน
ค่ะ
แต่พอตอนนี้ออกมาทำงานได้ ทุกอย่างก็ดีขึ้น
อืม
อืม
มีแต่จมูกที่บานบานทุกวัน
<laughs> สวอปบ่อยมาก
สวอปมันไม่ใช่อย่างนั้นเช้าไปถ่ายละคร สวอปไปทีหนึ่ง
ค่ะ
พอถ่ายละครเสร็จบ่ายหัวค่ำไปออกรายการทอล์กโดนสวอปไปอีก
อืม
พอพักอยู่บ้านสองสามวันเออพรุ่งนี้สองวันสามวันเราได้พักไม่ต้องสวอปไอ้ยุ้ยตื่นมาพ่อสวอปเฮ้ยสวอปทำไมฉันอยู่บ้านไม่ได้พอออกจากบ้านทุกวันแล้วหลานยังเด็กอยู่ด้วยเดี๋ยวพ่อไปติดอะไรมา
เอาให้ชัวร์ อื ม
สรุปแล้วอยู่ตรงไหนก็โดน
ทีนี้
ก็โดนสวอป
ก็เลยต้องดูแลตัวเองทุกๆเรื่องเลยโดยเฉพาะเรื่องหนึ่งนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยจะบอกว่า
ใช่ ใช่ทุกเรื่อง
วัยสูงอายุอย่างคุณพ่อรองเนี่ยเจ็ด
ค่ะ
อืม
สิบห้าปีแล้วเมื่อกี้คุยกันตอนโฆษณาเรื่องฟันสำคัญนะ
อืม
อืม
โอ้โหประธานโทษนะครับขออนุญาตนะฮะ อายุเจ็ดสิบห้าก็จริงแต่ฟันยังสามัคคีกันอยู่เลย <laughs> ปิดปิดปิดเดี๋ยวเขาว่าเอาอืมจริงๆเรื่องช่องปากเนี่ยสำคัญเรื่องฟันสำคัญ
อืม อื ม อ่า ครับ
ค่ะ
เพราะเราเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยอาชีพสาธารณะวันๆต้องเจอคนโน้นเจอคนนี้แล้วเวลาเข้าฉากถ้าเกิดมีกลิ่นปากเกิดแหมกำลังเข้าฉากพูดหวานเธออย่างนั้น ตายเลยเสียเลยเสียเลยเพราะนั้นเราต้องดูแล
แย่เลยเรื่องกลิ่น นะคะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เป็นนะ
ครับ
แรกๆเลยเนี่ยจะบอกให้ปัญหามันเกิดก่อนที่จะดูแลเนี่ย ชอบไอติมไง
อ๋
โอ้
กินกินไอศครีมพอตักเข้าปากก็โอ้
อ
เสียวฟัน
มันเสียวโอ้มันเสียวจริงๆโอ้โหเราก็โอ้ไอศครีมเสียวฟันใช่ไหมก็ไม่กินมัน
อืม อ่า
อืม
ก็ไปกองถ่ายน้ำแดงน้ำแดงเด็กเอามาให้ของพ่อน้ำแดงใส่น้ำแข็งมา
ค่ะ
โอ้โห เอาอีกแล้ว
แค่น้ำเย็นก็เสียว
โอ้กินน้ำเย็นก็เสียวอ่ะก็เลยเอากินน้ำธรรมดาไม่ต้องแช่ก็หมดปัญหาไปทีนี้เอ๊ะอยู่ไปอยู่ไปทำไมมันในเหงือกในเหงือกมันมันรู้สึกมันมีปัญหาแล้ว
อืม
เหงือกก็บวม
อืม
อืม
พอเหงือกบวมเนี่ย พอเหงือกบวมปัญหาจะมาก็คือว่ากลิ่นปาก
มาแล้ว
ถ้าเราไม่ดูแลให้ดีๆเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกเราก็เข้าฉากไป
อืม อืม
อย่างอยู่เนี่ยผู้อาจจะให้ได้กลิ่นปากพ่อก็ได้
ครับ
แต่ด้วยความเกรงใจด้วยความเคารพก็ไม่บอกไง
เอาไปเมาส์กัน
ค่ะ
เออมันก็ไปแอบไปเมากันแต่ทีนี้เราเองเนี่ยพอใส่หน้ากากอนามัย
เออ อืม
พอหายใจแม่พอเออเหนื่อยมากหายใจพอหายใจปั๊บโอ้โห
กลิ่นเข้า
โอ้โห
จมูกตัวเอง
จริงๆหน้ากากอนามัยมีประโยชน์เหมือนกันนะ
กลิ่นเข้าจมูก อ๋อ
เราจะเริ่มรู้สึกว่าปากเรามีปัญหาไหมเนี่ยเราอยู่กับมันทั้งวันนะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่ใช่แล้วกลิ่นกลิ่นมันออกมาแล้วทำยังไงล่ะเอาละทีนี้มีปัญหาเยอะแยะมากก็เลยไปปรึกษาหมอ
ครับ
หมอก็บอกว่าคุณลอง
อืม
คุณอาจจะแปรงฟันไม่สะอาด
อ๋อ
เออไม่สะอาดนี่ยังไงหมอผมต้องเข้าฉากกับนักแสดงวันๆกี่คนผมต้องแปรงสะอาดอยู่แล้วหมอบอกคุณก็อาจจะใช้ยาสีฟันไม่ถูกกับคุณเอง
อืม อ๋อ
เฮ้ยมียาสีฟันไม่ถูกกับเราด้วย
ค่ะ
เราก็เลยถามมันต้องใช้อะไรละหมอบอกอย่างนี้ต้องใช้ยาสีฟันสมุนไพร
อืม
อืม
เราก็ไปหาซื้อยาสีฟันสมุนไพรหาใช้ไปใช้มามันก็ไม่ได้ดีขึ้นอีกอ่ะ
อืม
ก็ไปหาหมออีกหมอมันก็ไม่ดีขึ้นทำยังไงหมอบอกว่าคุณต้องใช้ยาสีฟันสมุนไพรที่มีฟลูออไรด์
อื
แล้วยา
อ๋อ
ม
สมุนไพรไทยเนี่ยนะปกติมันก็ไม่ค่อยมีฟลูออไรด์หรอกน้อยมากที่จะมีอ้าวพอกินฟลูออไรด์แล้วเอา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 มาใช้แล้วก็บอกใช้ได้นะหมอไอ้
ค่ะ
อืม
ฟลูออไรด์ผสมในยาสีฟันเนี่ยใช้ได้จะดีขึ้นบอกดีครับคุณลองคุณเชื่อผม
ครับ อืม
ถ้าคุณไม่เชื่อผมคุณปล่อยไว้อย่างเงี้ยสักวันนะเหงือกคุณเนี่ยมันจะอักเสบอย่างรุนแรง
มันจะมีเหงือกร่น มีเหงือกบวม มีแบบฟันอักเสบอะเนาะ
โอ้ แล้วคุณอาจจะต้องเสียฟันไปก็ได้เนี่ย
ลุกลามเลย ครับ
ค่ะ
เออ
เนี่ยพ่อก็เลยเลือกใช้ตัวนี้เหรอจ๊ะ เฟรชมิ้นท์
ใช่ใช่เฟสมิ้นนี่ไงนี่นี่เฟสมิ้นนี่นี่แหละเฟสมิ้นนี่
อืม
จะบอกให้ว่าพอเขาบอกว่าเฟสมิ้นเราก็เออดีไว้เด็กเขาบอกอะ
อืม
พอลองใช้เฟสมิ้นเนี่ยเขามีฟลูออไรด์เราก็เอามาศึกษาดูมีอะไรบ้างวะอ๋อเขามีส่วนผสมมากมายก่ายกองครับคุณผู้ชมครับอย่างแรกคือน้ำมันหอมระเหยจากมิ้น
ค่ะ
อืม
ช่วยให้ปากหอมสดชื่นและที่สองคือใบฝรั่งครับ
โอ
โอ้
ลด้เลือดออกตามไรฟัน
ค่ะ
ที่สามพิมเสนช่วยลดคราบชากาแฟและกบุหรี่ได้อย่างดีทำให้ฟันขาวด้วยสี่การบูนลดกลิ่นปากลดอาการเหงือกบวม
อืม
อืม
ห้าเมนทอนเมนทอนช่วยให้ปากหอมเย็นสดชื่นหกกามพลูช่วยลดอาการอักเสบของเหงือกและเจ็ดนี่สำคัญ
ครับ
ค่ะ
ข่อย
โอ้
มันช่วยฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่ในช่องปาก
อ๋อ อื
ค่ะ
ของเรา
ม
โอ้พอเอามาใช้แล้วเอามาดูเอ๊ะมันก็ดีขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมฟลูออไรด์ที่เขาผสมอยู่ในนี้มาจากฝรั่งเศส
ว้
โอ้โ
อ่
าว
ฮ
าและอีกอย่างหนึ่งเขาได้ใบรับรองจากประเทศอเมริกาด้วย
ค่ะ
ที่สำคัญยังได้รางวัลชีวจิตอวอร์ดปี สองพันยี่สิบเอ็ด สาขาผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ
โอ้ดีจังเลย
อื
อ่
พ่อ
มหลังใช้พ่อรู้
าใช่
รู้สึกยังไงบ้างครับ?
โอ้ยมันดีขึ้นเยอะแยะเลยปากก็หอมขึ้นทีนี้เพราะนั้นพอหายใจเออดีขึ้นเออให้ดีหายใจในนี้ดีขึ้น
อืม
แล้วกินไอติมกินของเย็น
ดีขึ้น ก็ดีนี้ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้
อ๋
อา
เริ่มทานได้แล้วนะและที่สำคัญนอกจากจะช่วยลดอาการในช่องปากแล้วยังช่วยเราประหยัดอีกด้วย
อ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมมันยอดจริงๆที่พ่อชอบเนี่ยยาสีฟันเฟรชมิ้นเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
คือเราไม่ต้อง บีบยาสีฟันเนี่ยมันลากมายาวนี่นะ
อ่า
เนี่ยเขาแค่เนี้ยนิดเดียว
อ๋อใช้นิดเดียวเหรอพ่อ
อ่าแค่เมล็ดถั่วเขียวแต่นี่บีบแรงไปหน่อยเมล็ดถั่วลิสงแล้ว <laughs> แค่เมล็ดถั่วเขียวพอ
<laughs> ครับ
หนึ่งหลอดเนี่ยคุณสามารถใช้ได้ถึงหกร้อยครั้ง
โอ้โห
โอ้โหหกร้อยครั้ง
อ้าว หกร้อยครั้งเอา
เยอะ
เออ
ครั้งละหนึ่งบาทเท่านั้นเองตีที่เอา
มากๆคุ้มมากเลยพ่อจ๋าอย่างนี้คนที่ฟังอยู่แล้วมีปัญหาแบบที่พ่อพูดมาเนี่ยราคาจับต้องได้ไหมคะพ่อ
คุ้มที่เออ จับต้องได้สิ
เห็นบอกว่ามีดาราหลายคนก็ใช้อยู่เหมือนกันใช่ไหมพ่อ
อ๋อนี่ไงนี่เขาทำให้ดู
โอ้โหนี่ไงพระเอกชัยยามิตรชัย
โอ้ต้องยิ้มฟันสวยไงพี่เอกลิเก
นี่พระเอกเขาเขายิ้มสวยเวลาก็ลำยิ้มฟันสวยเพราะก็ใช้เฟรชมิ้น
อืม
นี่
แน่
เอ
เห็นไหมแล้วยังมีคุณรัดเกล้าอีกโอ้ยังอีกหลายคน
อ โอ้โห
ค่ะ
อืม
แม่พ่อต้องจัดโปรดีๆหน่อยนะวันนี้โปรโมชั่นขอหน่อยวันนี้
ฮะ แหมมาทั้งทีไม่โปรดีได้ยังไงโ
อ่า
จ้ะ
ปรในวันนี้นะครับวันนี้เรามาพิเศษเลยโปรโมชั่นปกติหนึ่งหลอดนี่สามร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
วันนี้ซื้อสามหลอดใหญ่แถมสามหลอดใหญ่
โอ้โห
ว้าว
อ้าวเป็นหกหลอดราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทไม่ขาย
แม่
วันนี้เราขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เฮ้ย
แต่ห้าสิบสายเท่านั้นนะครับ
คุ้มมาก ค่ะ
เอ้าก็ต้องรีบโทรสิห้าสิบเอง
โทรด่วนครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ย้ำ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง หรือจะสแกน
อืม
คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ
อ่า
รีบโทรนะครับเพราะช้าหมดแน่ยาสีฟันที่มีไอ้ทุกอย่างครบแบบนี้มันหาไม่ได้ง่ายๆผมเองผมใช้และแหมระดับนี้แล้วไม่กล้าโกหกใครแล้วครับใช้แล้วดีจริงถึงอยากจะบอกให้ท่านผู้ชมใช้ ยาสีฟันสมุนไพรเฟรชมินชีวิตมีไว้ให้สดชื่น
อื
อ่าโทรไปเลยนะครับศูนย์
ม
สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด
แปดเก้า
แปดเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งศูนย์
หนึ่ง
สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หนึ่งวันนี้ขอบคุณพ่อรองมากนะครับ
ขอบคุณค่ะพ่อรองค่
จ้าจ้า
ทิ้งท้ายนิดเดียวนะครับล่าสุดอดีตแฟนของพี่โอไมเคิลภูพัฒน์ได้ถึงวัดสาครสมประชาสรรค์แล้วนะครับวันนี้ขอบคุณพ่อรองขอบคุณทุกการติดตามเราสามคนลาไปพร้อมกันเลยแต่โทรได้ต่อเนื่องที่เบอร์ศูนย์
ะ ศูนย์สองหนึ่งห้าเจ็ดแปดเก้า
สองหนึ่งห้า เจ็ดแปดเก้าหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งค่ะ
วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหก
สวัสดีครับ